สวัสดีครับ ไอ้เกิบบอกว่าจ้างผมได้นะครับ ไอ้เกิบเรียกค่าทนายต้อง100,000สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคน สวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊บกุ๊บกันเนียทุกท่านครับ วันนี้พบกับข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ข่อยบอกเจ้าแล้วพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ล่าสุดนะครับ ไอ้โลนะครับ ไม่มีที่ไป มาขอทำคดีว่าจ้าง 100,000 บาท ให้กับพี่บ่าวนะครับ กับเชฟนะครับ 100,000 บาท ไม่มีที่ไปนะครับ ตอนนี้นะครับ FC ครับ เรียกค่าวิชาชีพ 100,000 บาททุกคน หัวจะปวดครับ หัวจะปวดนะครับ ออกมาพูดถึงเรื่องคดีฟาร์มนะครับ และก็ออกมาพูดนะครับ ถึงเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ ที่มีสองมวยคู่เอกออกมาตีกันระหว่างไหลพระนคร กับทีฝั่งธนนะครับ ตอนนี้ <coughs> โอ้ยตอนนี้นะครับ ออกตัวแล้วว่าอยากเป็นทนายให้กับพี่บ่าว มึงถามพี่บ่าวอย่างว่าพี่บ่าวเขาเอามึงไหมหนังหน้าอย่างมึง คดีนะครับขอนไม้ลอยตามน้ำมาไม่ได้นุ่งผ้ามึงยังทำแพ้เลย ไอ้หน้าเรื่องติงไอ้ร้อนฮะรถประกาศลั่นเลยว่าอยากขอค่าทนาย ถ้าอยากชนะเชฟเอาเงินมาจ้างผม 100,000 ผมจะทำให้คดีนี้ชนะใสๆชนะใสๆอีกแล้วส้นตีนมึงไม่ตกไม่ต้องเสือกมายุ่งเรื่องของพวกกู พวกกูจะมีประเด็นกันพวกกูจะทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของพวกกูไอ้หน้าส้งติงมึงไม่ต้องเสือกมายุ่งกับพวกกูเข้าใจไหมมึงเอาเวลาของมึงนะไปดูคดีเรื่องป่าละเมาะวันที่2 กันยายนนี้ว่ามึงลูกฟาร์มมึงจะติดคุกหรือไม่ติดคุกนะชอบจริงๆคอนเทนต์ของคนอื่นเสือกเรื่องเสือกชาวบ้านคืองานของบักโลนนะครับพี่น้องครับ ออกมาพูดหน้าตาใสๆว่าเรียกค่าวิชาชีพ 100,000 บาทโอ้โหหน้าด้านหน้าทนจริงๆคนพันนี้ใครจะเอาเป็นทนายฟาร์มเอาไปเลยแถมปลาทู3เข่งผมก็ไม่เอานะครับ ไม่มีใครบอกว่ารักลุงรักลุงมึงพูดได้ยังไงว่าแย่งกันรักลุง กูถามมึงหน่อย ไอ้โล้น มึงถามพี่บ่าวเขาหรือยัง มึงจะไปทำคดีให้พี่บ่าวเขาอ่ะ ฮะ ไอ้หน้าส้นตีนคดีอะไรทำก็แพ้ก็แพ้ที่สคหนึ่งมีสคมึงไม่ไปเอาสคไปสู้คดีเขาก็แพ้ มึงยังมีน้ำหน้ามาพูดอีกพระพุทธชินราชไปแอบทำหลังบ้านสุดท้ายไม่ยอมทำให้ดู โดน FC ทวงตังคืนมึงยังมีหน้ามาด้านมาพูดถึงเรื่องนี้อีก ฮะ หัวเด้อ ฮะ เห็นไหม ฝากให้คิดพิจารณาให้ดี นะ ฝากให้คิดพิจารณาให้ดีบักเกิบ หยุดได้มึงหยุดซะ นะ หยุดได้มึงหยุดซะ นะครับฝากให้คิดพิจารณาด้วย ฝากไปถึงพี่โล้น นะครับ พี่โล้น ใครจะไปจ้างมึงทำคดีชิบหายทำคดีแล้วก็แพ้ก็แพ้ แล้วชอบตบทรัพย์ลูกฟาร์มใครจะไปจ้างมึง มึงถามพี่บ่าวยังว่าพี่บ่าวจะเอามึงไหมมึงเรียกค่าวิชาชีพพี่บ่าวต้อง100,000เรื่องนี้มึงปล่อยให้เขาจัดการกันมึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขามึงไม่ต้องไปเสือกเรื่องของเขา นะ แต่คนอย่างมึงมึงชอบแกล้งคดี เอาตัวรอดเป็นยอดดี ตอนด่าเขาด่าเจ๊หวีนี่ด่าบรรลัยสุดท้ายถูกเจ๊หวีแจ้งกลับทุกคนแจ้งกลับเอาคดีไปแลกกันจูบปากกัน ส้นตีนหน้าหมา สุดท้ายเอาขันห้าไปขอขมาสองจานข้าวหมา มึงนี่มัน มึงนี่มันหน้าหมาจริงๆ ไอ้ตะนวยหัวดอ กูฝากไปถึงมึงเลย นะพวกกูจะทะเลาะกันมันเป็นเรื่องของพวกกู พวกมึงก็เคยทะเลาะกันเหมือนกันไม่ใช่เหรอ มึงไก่ลายอ่ะยังไง มึงกล้าไก่ลายเปล่ามึงก็ไม่กล้ากับไอ้ลาย มึงกลัวไอ้ลายจะฟ้อง ออกมานั่งขู่ไอ้ลายอย่างงู้นอย่างนี้มึงกล้าไก่ลายหรือเปล่ามึงก็ไม่กล้า เห็นไหม ปะโถ เก่งมึงเก่งเหลือเกิน นะครับ ไอ้โลนะครับเปิดที่แรกเลยกัน ทำคดีมา100 คดีแพ้ไป99 คดี ชนะคดีเดียวคดีแพ้ไอ้ไหล คดีแบ๊ะแบ๊ะไหล นะครับทำคดีมา100 คดีนะครับ ทำคดีมา100 คดี ชนะอยู่แค่คดีเดียวคือคดีอะไรรู้ไหม คดีแบ๊ะ ส่วนคดีอื่นแพ้หมดเลย คดีสี่คิ้วก็แพ้ นะ คดีพระพุทธชินราชก็ถูกทำงานไม่ได้เรื่องไม่ยอมตามงานเขาเลยขอเงินคืน กะอมเงินเขาไอ้ชาติหมาไอ้โรดไอ้โรดไอ้โรดหน้าส้นตีนทนายหัวดอพันนี้ใครจะไปจ้างมึงวะกูถามมึงหน่อย ฮะ ฝากไว้ให้มึงคิด นะ เพราะฉะนั้นวันนี้มึงออกมานั่งวิเคราะห์คดีมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิเคราะห์คดีมึงไปวิเคราะห์คดีมึงก่อนเรื่องป่าละเมาะวันที่2นี้ลูกฟ้ามึงติดคุกจะเอาไง ยื่นอุทธรณ์ค่าเสียหายก็แพ้อีก มึงจะเอายังไง กูถามมึงหน่อยดิ ชีวิตมึงมีอะไรดีขึ้นบ้างให้ไอ้โล้น วันๆหาเงินกับ FC ขอเงิน FC ไปตีหม้อตีหม้อ สันดานมึงเป็นแบบนี้ชีวิตมึงถึงไม่เจริญมึงอายุ50 ฝ่ามึงมีอะไรดีบ้างบ้านยังเช่าเขาอยู่ รถยังผ่อนเขาอยู่ นะ อายุมึง50 ฝ่าแล้วมึงไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย มึงมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนคนอื่นเขาไหมไม่มี รถยังผ่อนรถก็เป็นรถมือสอง บ้านยังเช่าเขาอยู่ ค่าน้ำค่าไฟก็ต้องผ่อนเขา ไม่ยอมจ่ายมา3 งวด นะ มึงนี่สุดยอดจริงๆได้เงินมาไม่ยอมเคลียร์ค่าใช้จ่ายในบ้านอ้างเมียอ้างเมีย ชอบเอาเงินไปตีหม้อตีหม้อนิสัยสันดานแบบมึงกูรักเกลียด กูไม่เคยเจอคนสันดานแบบมึงมาก่อนมึงคนแรกเลยที่กูอยากจะฝากถึงมึงเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้ได้แล้วไม่มีใครคบมึงแล้ว มึงเห็นไหม มีใครคบมึงไหมล่ะไม่มีใครคบมึงเลย แล้วมึงยังหน้าด้านหน้าทนอยู่ทำไม ทุกวันนี้อีดำก็ไม่เอามึงแล้ว มึงรู้ตัวหรือยัง ชีวิตมึงมีอะไรดีบ้างไม่มีอะไรดีเลยอาชีพผายหน้าหนังหมาจริงๆทนายหัวดอพันนี้นะครับ ไม่สมควรที่จะเป็นทนายเลย ก่อนที่มึงจะไปทำคดีให้พี่บ่าวมึงถามพี่บ่าวหรือยังว่าเขาเอามึงไหม ฮะ โอ้เหนื่อยใจแล้วครับเจอทนายหัวดอพันนี้โอเคครับที่ย้ำนะครับสิ่งที่ผมพูดมาตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีนี้ เป็นเพียงแค่นิทานเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ